บันทึก EPOPARIS วันที่ สามสิบสาม แต่ละวันที่กำลังผ่านไป คุณไม่ได้มีเวลามากมาย ที่จะมาเดินลอยชาย การมีเป้าหมายจะทำให้คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่า วันนี้ผมโทรหาลูกสาว เพื่อให้คาถาเช่นเคย ปกติผมกับลูกจะให้คาถากันวันละสองเวลา คือตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนและก่อนนอน หลังจากทักทายกันก็สัมผัสได้ว่าเธอน่าจะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ เพราะเสียงปลายสายตอบช้านิดหน่อย คงกำลังมีสมาธิอยู่แน่ๆ ถามไปถามมาก็รู้ว่ากำลังดู YouTube อยู่ และคำตอบต่อมาคือ หนูกำลังเปิดดูไปเรื่อยๆค่ะ คุณคงพอรู้ว่าอาการของคนที่เปิดดูไปเรื่อยๆเป็นยังไง และจะได้อะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็คุยกันเรื่องทั่วๆไปนิดหน่อย แต่คำว่าเปิดดูไปเรื่อยๆค่ะ ของลูกผม มันยังอยู่ในหัวผม ทำให้ผมต้องเอ่ยว่า พ่อมีเรื่องเล่าให้ฟัง ลูกสาวบอกโอเคค่ะ ชายคนหนึ่งเดินเที่ยวไปทุกที่ พอใครถามก็ตอบว่าเดินดูอะไรไปเรื่อยๆ ทุกๆวันเขาก็จะเดิน และก็เดิน เดินดูอะไรไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง มีพระภิกษุรูปหนึ่งมาเจอเข้า และถามเขาว่าได้อะไรจากการเดินดูอะไรไปเรื่อยๆบ้าง อืม ถ้าหนูเป็นชายคนนั้น หนูจะตอบว่าจะได้อะไรคะจากการเดินดูอะไรไปเรื่อยๆ ผมถามลูกสาว ลูกสาวผมยังมีส่วนร่วม เธอนิ่งคิด แล้วก็ตอบว่า น่าจะไม่ได้อะไรค่ะ ก็เขาไม่ได้กำหนดว่าจะดูอะไร จะทำอะไร ไม่มีเป้าหมาย เขาก็แค่ดูไปเรื่อยๆ แล้วเวลาก็ผ่านไป จนไม่ได้อะไร อืม เยี่ยมค่ะ งั้นพ่อว่าจะดีกว่าไหม ถ้าหนูมีเป้าหมายในการดู YouTube <laughs> แล้วเราก็หัวเราะกัน <laughs> เช่น ผมพูดต่อนะ เช่น หนูชอบวาดรูป ก็เปิดไปช่องที่มีการวาดรูป หนูชอบเต้น ก็เปิดไปช่องที่มีการเต้น หนูชอบเรื่องอะไรก็เปิด YouTube ไปที่ช่องนั้น ที่เขามีการสอนเรื่องนั้นๆไป การทำแบบนั้นจะทำให้หนูโฟกัสมากกว่าการเปิดดูไปเรื่อยๆ เหมือนชายคนนั้นที่เดินดูไปเรื่อยๆไงคะ หนูคิดว่าไงคะ ดีครับพ่อ งั้นเดี๋ยวหนูดูแบ็คพิงค์ดีกว่า จะดูพี่ลิซ่าเต้นแห่ เห็นอะไรหรือยัง ไม่ค่อยดูเรื่องเรียนนะลูกผม จากนั้นเราก็คุยกันเรื่องทั่วๆไปแล้วก็ให้คาถากันครับ เชื่อว่ามีหลายคนที่ชอบเปิดดูเฟซไปเรื่อยๆ ดูทีวีไปเรื่อยๆ ดู YouTube ไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะค้นหาอะไร จะดูอะไรกันแน่ก็ไม่รู้ สุดท้ายมารู้ตัวอีกทีก็เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยเป็นเรื่องเป็นราว การโฟกัสในสิ่งที่ต้องการคือการที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้ ควบคุมสถานการณ์ได้ แต่การปล่อยให้สิ่งต่างๆมาทำให้เราสนใจไปเรื่อยๆ จากสิ่งนั้นไปสิ่งนี้แล้วก็ไปสิ่งโน้น มันคือการที่เรากำลังถูกควบคุม แต่ละวันที่กำลังผ่านไป เราไม่ได้มีเวลามากมายที่มาเดินลอยชาย การมีเป้าหมายจะทำให้เราใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เคปะ?